สานฝันปันโชค ทำนายฝันอาชีพนักเรียนนักศึกษา ฝันว่า สอบไม่ทันเวลา ความหมายลึกกว่าที่คิด ดูคำทำนายพร้อมเลขเด็ดที่นี่ นักเรียนหรือนักศึกษาที่ฝันว่าสอบไม่ทันเวลา ทำนายทายฝันว่าสะท้อนจิตใต้สำนึกที่รู้สึกไม่พร้อม กังวล หรือกลัวพลาดเป้า เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเผชิญกับความคาดหวังสูง ทั้งจากตัวเองหรือคนรอบตัว แต่ขาดการวางแผนหรือเตรียมตัวที่ดีพอในโลกความจริง การงานหรือการเรียน อาจเผชิญแรงกดดันจากการบ้าน สอบ โปรเจกต์ หรืองานที่ต้องแข่งขันสูง มีโอกาสพลาดโอกาสดีถ้าไม่เตรียมตัวหรือไม่กล้าตัดสินใจ คำแนะนำ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง วางแผนให้ชัดเจน การเงิน จะมีรายจ่ายกระทันหัน เช่น ค่าเรียน ค่าซ่อมของ หรือค่ารักษาพยาบาล รายรับมีแต่ต้องรู้จักบริหาร ไม่อย่างนั้นจะชักหน้าไม่ถึงหลัง ถ้าคิดลงทุนขอให้ศึกษาให้แน่ใจก่อน ความรัก คนโสดกำลังแอบชอบใครบางคนแต่ยังไม่มีความกล้ามากพอ คนมีคู่ อาจรู้สึกไม่ทันใจหรือสื่อสารกันไม่ตรงจังหวะ ต้องปรับความเข้าใจ ไม่เร่ง ไม่รีบ ให้เวลา สุขภาพ ระวังอาการปวดหัวนอนไม่หลับอ่อนเพลียจากความเครียดหรือพักผ่อนน้อย จิตตกเหมือนทำอะไรก็ไม่ทัน ไม่พอหาเวลาหยุดใจบ้าง เคล็ดลับเสริมดวง พกเหรียญห้าบาทหรือธนบัตรเลขเรียงใส่กระเป๋าไว้ในวันจันทร์ เพื่อเสริมพลังทันการ สวดคาถาชินบัญชรทุกเช้าสามจบ หรือฟังบทสวดก่อนนอน เติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนในวันพฤหัสบดี ติดเข็มกลัดรูปนาฬิกาหรือเครื่องจับเวลาเล็กๆ กับกระเป๋าเรียนหรืองาน ฝันว่าสอบไม่ทันเวลา เลขนำโชคเลขเด็ดสองตัว ศูนย์ห้า สองสาม ฝันว่าสอบไม่ทันเวลา เลขนำโชคเลขเด็ดสามตัว หนึ่งห้าสอง ห้าสองสาม เลขเหล่านี้เป็นแนวทางตามความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการตีความและเสี่ยงโชค
รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตามและอยากให้ทำนายฝันอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ